แต่แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนถ้วยไหนในโลก
ไม่เหมือนเทพเลยนะอืม
ใช่คือคุณเข้าชิงครั้งแรกเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะ ไม่มีทางได้แชมป์เลย
อืม
ต้องลองไปย้อนดูสถิตินะ
อันนี้คือ fact เลยสถิติเลย
อ่า เพราะว่ามันไม่รู้ดิมันเหมือนมีความตื่นเต้น มีความอะไรสักอย่างเนี่ย
นะ
มันแทรกเข้ามา แล้วก็แต่อินเตอร์เนี่ยนักเตะชุดนี้มีอยู่หลายคนเหมือนกัน
ครับ
ที่อยู่ในชุดเมื่อ สอง ปีที่แล้วที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้อินเตอร์อาจจะมีความนิ่งมากกว่า
คิดคิดว่าเขาจะใช้แท็กติกไหนพี่
เขาก็คงจะใช้แท็กติกเดียวกับที่เล่นกับบาเยิร์นแล้วก็ทางด้าน
บาซ่า
บาซ่าคือรับแน่นไว้ก่อน
อ่า
ไม่ต้องรีบร้อนอะไรแบบนี้
อืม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 
นะฮะแล้วก็ค่อยๆเล่น จุดอ่อนของอินเตอร์ในช่วงหลังก็อาจจะเป็นกองหลังบาดเจ็บก็เลยไม่สามารถที่จะใช้ชุดเดิมได้หรือว่าอย่างปาวาเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็ยังห้าสิบ
คือ อ่า
ห้าสิบว่าจะลงบิเชกนี่ก็เจ็บล่าสุดในนัดกันช่วงนัดสุดท้ายนะ
ที่เจอโคโม่เนี่ยพี่
ใช่ครับที่เจอโคโมชนะ
อ่าอ่า
สองศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะสามารถลงได้หรือไม่
ครับ
ถ้าย้อนดูกับบาร์เซโลนาให้ดีทั้งสองนัดเนี่ยมันจะมีผู้ปิดทองหลังพระอยู่คนหนึ่งยานซอมเมอร์
อ๋อเออผู้รักษาประตู
ถ้าไม่ได้เขานี่สงสัย
เออใช่ใช่
อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่อินเตอร์ก็ได้
อ่ะอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นบาซ่า
ใช่อาจจะเป็นบาร์ซ่าก็ได้
อ่าเออเออลืมลืมพูดถึงยานพูดพูด
เนี่ยฮะลืมไม่ได้นะคนนี้นะ
นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของอินเตอร์เหมือนกันแล้วถ้าจะให้ฟันธงล่ะพี่โอเคไหม
โอ้โห ก็ดู ฟันธงก็แน่นอนป๋าก็คงจะมองไปที่อินเตอร์แหละครับมันไม่สามารถที่จะบอกปารีสได้ฮะ
อ่า ถูกต้องครับผมอ่า